จ้ะ
มาที่เรื่องราวข่าวนี้นะฮะของกรมควบคุมโรค
อ่ะไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
กรมควบคุมโรคเขาออกมาประกาศเตือนประชาชนให้ระวัง9โรคที่มากับหน้าฝนนะฮะคุณผู้ชมโดยแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือกลุ่มโรคที่มีแนวโน้มจะระบาด2โรคก็คือโรคไข้หวัดใหญ่
ไม่ได้ยิน อ่า
นะฮะ โรคอะไรนะโรคไข้หวัดใหญ่ที่จะระบาดมากที่สุดนะฮะซึ่งปีนี้พบการระบาด
ไม่เนียนเลยอ่ะ
ซึ่งปีนี้พบการระบาดรุนแรงกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาจากในอดีตที่ผ่านมานะป้า
จ้ะ
ไม่เคยเจอคนตายจากโรคนี้นะ
เฮ้ยแต่คนเป็นเยอะ
ใช่ล่าสุด5เดือนแรกของปีมีคนเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ถึง59รายแล้วนะฮะ
เออ ที่เรามาเตือนเนี่ยมันใกล้จะถึงช่วงระบาดแบบรุนแรงที่สุดในรอบปีไง
ใช่ครับรวมถึง
ช่วงหน้าฝนนี่แหละ
มีคนป่วยจากโรคไข้หวัดใหญ่ 36,390 คนใน 28 จังหวัดทั่วประเทศไทยมากที่สุดคือจังหวัดทางภาคเหนือและก็คาดว่าเดือนสิงหาคมกันยายนนี้จะเป็นช่วงระบาดสูงสุดของปีนี้
อืม
และคาดว่าจะมีผู้ป่วยถึง 26,000 รายต่อเดือนจึงขอเตือนให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะฮะอายุ 65 ปีขึ้นไปป้าจอยไม่ใช่
ว้าย
กลุ่มผู้หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ 10 เดือนขึ้นไปอันนี้ก็ไม่ใช่
ใช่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  โถ่เอ้ย
กลุ่มเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะฮะสำหรับโรคไข้หวัดใหญ่นะฮะ
อืม ก็ไปรับวัคซีนได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ใกล้สถานีอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลอะไรเนี่ยไปป้องกันไว้ดีกว่า
ครับ
ไปฉีดปลูกไอ้วัคซีนเอาไว้จะได้แข็งแรง
ใช่นี่แหละเป็นโรคที่ทางกรมควบคุมโรคประกาศเตือนให้ระวังโรคอะไรในช่วงหน้าฝน
แต่ยังไม่หมดจ้ายังมีโรคที่ต้องระวังพิเศษอีก2โรคเธอไข้เลือดออกกับไวรัสตับอักเสบแต่ไอ้กลุ่มนี้นะมันจะระบาดในการกินอาหารร่วมกันใช้แก้วน้ำด้วยกัน
ครับ รวมถึงในการ จัดการพื้นที่ที่ไม่ถูกหลักสุขาภิบาลต่างๆนะไอ้พวกที่
ใช่ใช่
เอาแอ่งน้ำอะไรวางไว้เป็นน้ำขังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะฮะอีกหนึ่งโรคที่ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษก็คือโรคมือเท้าปากที่พบการระบาดสูงกว่าปีก่อนในช่วง
อืม เด็กๆอ่ะ
5 เดือนพบผู้ป่วยกระจายไปทั่วประเทศแล้ว
เออ
12,602 คนนะฮะเพิ่มขึ้น 40% มากที่สุดในภาคกลาง 17 จังหวัดรองลงมาคือภาคเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้แล้วก็มีผลสำรวจพบผู้เสียชีวิต 1 รายจากการติดเชื้อเอนเทอโรไวรัส 71 นะฮะ
กำลังจะบอกว่าถ้ารู้สึกตัวเองเป็นไข้นะแล้วพอรับประทานยาลดไข้
ครับ
ผ่านไปสักครึ่งวันน่ะ เฮ้ยไข้มันยังสูงอยู่เอาละเริ่มสงสัยแล้วตามมาด้วยอาการเจ็บคอเค้ก
ควรจะหาหมอไหมฮะ
ไปเลยอย่าไปร้านขายยา
บางคนคลินิก
อย่าไปร้านขายยา
บางคนมโนเอง
เออ
มโนว่าตัวเองเป็นหมอ <laughs> ก็ไปเอาขยะแก้ไข้อะไรมากินเนี่ย
เฮ้ยแต่ประกันสังคมอ่ะเขาก็แจกแค่นั้นไม่ใช่หรอ
พาราเซตามอล
ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้น
รอ 3 ชั่วโมงได้พารามา1 ห่อ
เคยเลยอ่ะ
โอ้โหจะเหลือเหรอ
ป้ายังไม่เคยเดี๋ยวให้ป้าเคยแล้วป้าจะมาว่าสู่กันฟัง
นะฮะอ่ะอย่างที่บอกกันไป5กล่องข้างป้าจอยนะฮะแจกกรมควบคุมโรคประกาศเตือนให้ระวังโรคใดในช่วงหน้าฝน A โรคลมชัก B โรคไข้หวัดใหญ่เมื่อได้คำตอบแล้วนะฮะพิมพ์
ค่ะ
N ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยคำตอบว่า A หรือ B ส่งมาที่
10 2 4 0
4240666 นะฮะ
6 6 6
ใช่ครับแต่ถ้าเป็น 4240333 เมาท์มอยกันผ่านทางหน้าจอนะฮะ
3 3 3 ต้องทำเสียงดังๆเพราะว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบอกว่าเวลาขับรถเนี่ยได้ยินเสียงของเราสองคนแล้วเนี่ยตื่นตาสว่าง